สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านวันนี้มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้เรามาดูเหรียญเงินตราต่างประเทศนะครับที่มีมูลค่าหลายแสนบาทนะครับวันนี้มี มาให้ชมกันหลายเหรียญกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับเหรียญเงินตราต่างประเทศที่มีมูลค่าหลักแสนนะครับ ก็สำหรับช่องเรานะครับเป็นช่องที่นำความรู้สาระอันเป็นประโยชน์มาให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังได้รับชมรับฟังกันในราคาของเหรียญต่างประเทศนะครับ ซึ่งเราไม่ได้รับซื้อนะครับซึ่ง ทางทีมงานของเราได้ไปค้นคว้าหาข้อมูลมาให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะครับอันเป็นความรู้ เป็นประโยชน์แก่ทุกท่านไม่มากก็น้อยนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้สำหรับช่องด้วยนะครับ สำหรับวันนี้เรามาดูเหรียญแรกกันนะครับเหรียญแรกนี้เป็นเหรียญปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า นะครับสำหรับเหรียญนี้ เป็นเหรียญขนาดใหญ่นะครับเหรียญนี้สภาพก็สึกกร่อนตามกาลเวลานะครับอันนี้เป็นด้านหลังของเหรียญนะครับ ซึ่งราคาก็จะอยู่ที่หลักร้อยต้นๆนะครับสำหรับเหรียญนี้ถ้าสวยๆก็อาจจะมีหลักร้อยปลายๆนะครับอันนี้ขอบด้านข้างเหรียญนะครับสภาพใช้งานนะครับ เหรียญดังกล่าวนี้ก็ยังสามารถ หาซื้อเก็บไว้ได้อยู่นะครับสำหรับคนที่ชื่นชอบนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับ ราคาก็ยังไม่สูงมากนักนะครับ มาดูเหรียญต่อไปนะครับ เหรียญต่อไปก็เป็นเหรียญที่เก่านะครับเหรียญนี้สภาพใช้งาน มานานนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับสำหรับเหรียญนี้ สภาพก็ ดูกันชัดๆนะครับ สึกกร่อนตามกาลเวลานะครับ ไม่ลงรายละเอียดมากนักนะครับสำหรับเหรียญนี้ ก็สำหรับลวดลายท่านที่ชื่นชอบก็ยังสามารถเก็บหาสะสมกันได้นะครับราคานี้ก็ยังไม่สูงมากนักไม่ถึงหลักร้อยนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับ นี่เหรียญต่อไปนะครับเป็นเหรียญเงินขนาดใหญ่นะครับ เหรียญนี้ก็เป็นเหรียญ ปี สองพันแปด นะครับปีคริสตศักราช สองพันแปด นะครับ ซึ่ง ราคาก็ไม่สูงมากนักยังไม่ถึงหลักร้อยนะครับถ้าสภาพสวยๆไม่ผ่านการใช้งานก็ ราคาก็จะอยู่ที่ หลักร้อยต้นๆนะครับ เหรียญนี้ก็ยังพอเก็บสะสมได้นะครับสำหรับคนที่ชอบลวดลายเงินตรา หลงมนต์เสน่ห์ของเงินตราไม่ว่าทั้งในหรือต่างประเทศนะครับ ก็สามารถ เก็บสะสมไว้ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูเหรียญต่อไปนะครับที่มีมูลค่าหลักแสนนะครับสำหรับเหรียญต่อไปนะครับ เหรียญนี้นะครับเหรียญนี้ก็เป็นเหรียญปีหนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดนะครับเป็นเหรียญ ที่หายากพอสมควรหนึ่งเหรียญนะครับ อันนี้เป็นด้านหน้าของเหรียญนะครับด้านหน้าของเหรียญ เหรียญนี้ เป็นเหรียญของประเทศสหรัฐอเมริกานะครับสำหรับเหรียญนี้มูลค่าที่ซื้อขายกันก็จะอยู่ที่ราคา หนึ่งแสนสองหมื่นหกพันหกร้อยสี่สิบหกบาทหกสิบเจ็ดสตางค์นะครับสำหรับเหรียญนี้เหรียญเดียวนะครับ หนึ่งแสนสองหมื่นหกพันหกร้อยสี่สิบหกบาทหกสิบเจ็ดสตางค์นะครับ สำหรับเหรียญนี้นะครับ ถ้าเกิดท่านใดมีอยู่ที่บ้านหรือเก็บสะสมไว้ก็สามารถ นำมาเปรียบเทียบดูได้นะครับว่าเหรียญดังกล่าวนี้ตรงกับ ที่ท่านมีหรือเปล่านะครับ มาดูเหรียญต่อไปนะครับ เหรียญต่อไปก็เป็นเหรียญ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสอง นะครับสำหรับเหรียญนี้ก็ มีรายละเอียดที่สวยงามอีกหนึ่งเหรียญนะครับเป็นเหรียญขนาดใหญ่นะครับสำหรับเหรียญนี้ แต่น้ำหนักไม่มากนะครับสำหรับเหรียญนี้อยู่ที่หลักหลักสิบนะครับ ยังสามารถหาเก็บสะสมได้อยู่นะครับไม่ลงรายละเอียดเนื้อหาของเหรียญมากนักนะครับ ขอบด้านข้างเหรียญนะครับ ด้านหน้าเหรียญ ราคายังไม่สูงนะครับสำหรับเหรียญนี้ เหรียญต่อไปนะครับ เหรียญต่อไปเป็นเหรียญปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบหก นะครับสำหรับเหรียญนี้ สภาพสึกกร่อนตามกาลเวลานะครับแต่ก็ยังคง ความสวยงามของมนต์เสน่ห์ของเหรียญสำหรับเหรียญประเทศนี้นะครับ อันนี้ด้านหน้าของเหรียญนะครับ อักษรยังคมชัดอยู่นะครับแต่สภาพเหรียญก็ มีร่องรอย อายุ ตามกาลเวลานะครับ ซึ่งท่านใดที่ชื่นชอบก็สามารถเก็บสะสมไว้ได้นะครับ ราคาก็ยังไม่สูงมากนักยังมีหากันอยู่ได้ทั่วไปนะครับ มาดูเหรียญต่อไปนะครับ เหรียญต่อไปเหรียญนี้เป็นเหรียญขนาดเล็กนะครับเหรียญขนาดเล็ก เป็นเหรียญปี สองพันสิบสอง นะครับ ปีคริสตศักราช สองพันสิบสอง นะครับสำหรับเหรียญนี้ก็ราคายังไม่สูงนะครับ ไม่ถึงหนึ่งร้อยบาทนะครับ สามารถเก็บสะสมกันได้นะครับ เผื่ออนาคตอาจจะเพิ่มมูลค่าสูงขึ้นก็ได้นะครับ ก็สามารถติดตามช่องนี้ได้ในมูลค่าของเหรียญที่มีมูลค่าสูงนะครับ ซึ่งทางทีมงานของเราก็จะนำข้อมูลข้อมูลมาเสนอให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันในทุกๆวันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจสำหรับทีมงานของเราด้วยนะครับ สำหรับเหรียญนี้นะครับ เหรียญต่อไปนี้ก็เป็นเหรียญของประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ อันนี้เป็นด้านหน้าของเหรียญนะครับ ด้านหน้าของเหรียญ ด้านหลังของเหรียญนะครับสำหรับเหรียญนี้มูลค่าหนึ่งเซนนะครับ ตามหน้าเหรียญนะครับ เหรียญนี้ที่มีการซื้อขายกันก็ อยู่ที่ราคา เจ็ดแสนสองหมื่นสี่พัน หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดบาทแปดสิบแปดสตางค์นะครับสำหรับเหรียญนี้เหรียญเดียวนะครับ เจ็ดแสนสองหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดบาทแปดสิบแปดสตางค์นะครับ เป็นเหรียญที่หายากมากอีกหนึ่งเหรียญนะครับ ซึ่งท่านผู้ชมท่านผู้ฟังก็สามารถนำมาเปรียบเทียบดูกันได้นะครับ ว่าตัวเองมีอยู่ที่บ้านหรือเปล่านะครับ สามารถเก็บสะสมไว้นะครับ เพื่อเพิ่มมูลค่าสูงขึ้นไปเรื่อยๆในอนาคตนะครับ มาดูเหรียญต่อไปนะครับ เหรียญนี้ก็เป็นเหรียญที่มีมูลค่าสูงอีกหนึ่งเหรียญนะครับ อันนี้ด้านหลังของเหรียญนะครับ เป็นเหรียญของ ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ สำหรับเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ราคา หนึ่งแสนสามพันสี่ร้อยห้าสิบห้าบาทสี่สิบเอ็ดสตางค์นะครับ หนึ่งแสนสามพันสี่ร้อยห้าสิบห้าบาทสี่สิบเอ็ดสตางค์นะครับสำหรับเหรียญนี้เหรียญเดียวนะครับ ก็ มาดูเหรียญต่อไปนะครับ เหรียญปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบหก นะครับ อันนี้เป็นด้านหน้าของเหรียญนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเรามาลุ้นกันดูว่าเหรียญดังกล่าวนี้จะมีมูลค่าที่ซื้อขายกันอยู่ที่ราคาเท่าไหร่นะครับ มาดูเหรียญต่อไปนะครับ เหรียญต่อไปนี้ก็เป็นเหรียญขนาดใหญ่นะครับ เป็นเหรียญปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า นะครับสำหรับเหรียญนี้ ปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า สภาพก็มีการใช้งานแล้วนะครับสำหรับเหรียญนี้ มูลค่าที่ซื้อขายกันก็ไม่ไม่สูงมากนักนะครับ ก็ประมาณหลักร้อยนะครับ ซึ่งสามารถ เก็บสะสมไว้ได้นะครับ เป็นที่ระลึกหรือความชอบส่วนบุคคลนะครับ ท่านก็สามารถเก็บสะสมไว้ได้ ยังพอหาได้อยู่นะครับ ราคายังไม่สูงมากนัก สำหรับเหรียญต่อไปนะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญขนาดเล็กนะครับเหรียญขนาดเล็ก เป็นเหรียญปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด นะครับมูลค่าหน้าเหรียญก็สิบเซนนะครับ เหรียญนี้นะครับด้านหน้าและด้านหลังของเหรียญนะครับ ซึ่งท่านผู้ชมก็สามารถนำมาเปรียบเทียบดูกันได้นะครับเหรียญนี้ก็มูลค่ายังไม่สูงนะครับยังไม่ถึงหลักร้อยนะครับ ก็ทุกท่านที่กำลังเข้ามาชมกันก็ฝากเป็นกำลังใจให้โดยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการนำเสนอข้อมูลดีๆอันเป็นประโยชน์แก่ทุกท่าน ไม่มากก็น้อยนะครับซึ่งทีมงานของพวกเราจะไปค้นคว้าหาข้อมูลมานำเสนอให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังได้รับชมรับฟังกัน ในราคาของเหรียญต่างประเทศที่มีมูลค่าสูงนะครับซึ่งสามารถเข้ามาติดตามรับชมรับฟังกันได้ในทุกๆวันนะครับ อันนี้เป็นเหรียญของฮ่องกงนะครับปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด นะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับ ซึ่งมีความสวยงามเอกลักษณ์เฉพาะตัวในแต่ละประเทศนะครับ เหรียญนี้ก็ราคายังไม่สูงมากนักนะครับ ยังไม่ถึงร้อยนะครับสามารถหาได้อยู่ทั้งในและต่างประเทศนะครับ สุดท้ายนะครับเรามาดูเหรียญสุดท้ายเหรียญที่มีมูลค่าสูง สำหรับเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญปี หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบหก นะครับซึ่งเป็นเหรียญของประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ มูลค่าหน้าเหรียญก็ หนึ่งเซนนะครับสำหรับเหรียญนี้ราคาที่ซื้อขายกันก็จะอยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่น สามร้อยยี่สิบเอ็ดบาทสี่สิบสตางค์นะครับสำหรับนี้เหรียญนี้เหรียญเดียวนะครับ หนึ่งแสนหกหมื่นสามร้อยยี่สิบเอ็ดบาทสี่สิบสตางค์นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับทางทีมงานเราก็มานำเสนอให้ทุกท่านผู้ชมทุกท่านได้รับชมรับฟังกันหวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับในคลิปต่อๆไปก็จะมีการนำเสนอเหรียญราคา ต่างประเทศที่มีมูลค่าสูงมานำเสนอให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังได้รับชมรับฟังกันนะครับสำหรับนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังกันนะครับสวัสดีครับ